มาพร้อมกับโปรโมชั่น 8,888 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดาเดียนะคะ วันนี้เดียอยู่ที่มิตซูเอเบิลมอเตอร์สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้เดียจะมารีวิวชุดแต่ง Xpander GT คันนี้นะคะ ให้กับลูกค้าได้ดูกัน แล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่น 8,888 บาท เดี๋ยวเดียจะพาลูกค้ามาดูนะคะ ว่าโปรโมชั่นนี้ลูกค้าได้ชุดแต่งอะไรกันไปบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากที่กระจังหน้านะคะ อันนี้ก็จะมีตัวอักษรนะคะ เป็นตัวอักษร Xpander นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะแถมให้กับลูกค้าเป็นตัวอักษรเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะของ Rider นะคะ แบบนี้เลย สเกิร์ตตัวนี้มีไฟด้วยนะ นี่ ค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะแถมเป็นคิ้วกันสาดให้กับลูกค้าด้วยนะ แล้วก็สเกิร์ตรอบคัน ตัวนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ ของรถจะมีตัดขอบเป็นสีแดงนะคะ แบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสเกิร์ตหลังมาพร้อมกับท่อคู่แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นสีท่อนะ แล้วก็ตัวข้างหลังก็จะเป็นสปอร์ตไรเดอร์นะคะ ติดอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะ ทำให้ดูแบบเท่มากยิ่งขึ้นเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เดียก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ กับโปรโมชั่นใช้เงินออกรถอยู่ที่ 8,888 บาทนะคะ ก็จะได้ชุดแต่งตามที่เดียแจ้งกับลูกค้าไปเลยนะคะ ส่วนลูกค้าคนไหนนะคะ อยากจะ ได้โปรอยากจะสอบถามโปรโมชั่นนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามเดียได้เลยที่เบอร์ 0923792591 นะคะ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะ อยากจะ test drive นะคะ ก็โทรหาเดียได้เหมือนกันนะคะ ที่เบอร์เดิมเลยนะ 0923792591 นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอลาลูกค้าไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย